This is a trap. Run.
เฮ้ย เชี่ย ยินดีต้อนรับสู่คืนแรกของคุณในฐานะ Ranger เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบช่องวิทยุ โอเค แล้ววิทยุอยู่ไหน ตรวจสอบนี่คือช่องวิทยุเหรอ What the fuck กำลังตรวจสอบช่อง0ทับ โอเค มันกำลังขึ้นนะครับ แล้วเสียงมึงดังไปไหม อันนี้เหมือนโอเค ทรงเหมือนจะแอบนะ ทรงเหมือนจะให้กูแอบเลย กด E เพื่อ อะไรก็โอเค เพื่อเสียตังค์ให้มันนะครับ เฮ้ยอะอ๋อกดคลิกซ้ายเพื่อแบบว่าเปิดปิดประตู เฮ้ย เสร็จแล้ว ปิดประตูก่อน เคลียร์ขยะบนพื้น โอเค ไปให้หมด เฮ้ย น้อง ช่วยพี่เคลียร์ขยะหน่อยน้อง ไปออกไป เดือดเดือดตึงๆนะ แล้วไงต่อครับ เคลียร์ขยะบนพื้นสะอาดเลยดีกว่ามาก ดีกว่ามากคืออะไรวะ อ๋อ ข้อความฉุกเฉินถูกหยิบขึ้น
Multiple people have gone missing over the past few days.
ผู้คนหลายคน ได้หายไปในช่วง
If you see anything out of the ordinary, report it immediately.
ไม่กี่วันที่ผ่าน มา หากคุณเห็นอะไรบอกรายงาน
Try to stay inside if possible.
ปกติทันทีพยายามอยู่ อะไรอย่าง แต่ในกรณีที่ล็อกหน้าต่าง ที่ต้องล็อกหน้าต่าง อ๋อ แล้วยังไงครับ ปิดหน้าต่างวัตถุประสงค์ปิดหน้าต่าง โอเค นี่กูล็อกเลยเนี่ย What the fuck แล้วไงต่อพี่ชาย เฮ้ย โอ้โห เอาเปิดไม่ได้เลย สบายแล้ว เครื่องกำเนิดไฟฟ้าต้องรีบูต แล้วมีไฟฉายให้กูไหม ไปตามเส้นทางที่ โอเค อ๋อ ไม่แล้วมึงไม่มีไฟฉายกูเลยเหรอ นี่ใช่ปะเนี่ย ไอ้เชี่ยมึงก็จะให้กูเสียตังค์อย่างเดียวเลย เฮ้ยน้อง อ๋อ นี่มีไฟฉายครับ เปิด ลงแบงล่างครับ วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ด้วย วิ่งไม่ได้ด้วย รีบูตเครื่องเปิดไฟฟ้านะ แล้วนี่คืออะไร หน้ากาก เสียงมึงแกรีมอดมากเลยเวลาหยิบของอะเรามากับน้องครับ พี่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว นี่คือรีบูตอยู่อย่างนี้ครับ ไปโอ้รีนานด้วย เอ๊ะ เหมือนจะมี jump scare นะ แต่ว่าโทษที พอดีแบบ restart อยู่ นั่นคืออะไร คืออะไรล่ะกู restart อยู่เนี่ย เสียงหัวใจขึ้นด้วย อะไรวะ เสร็จสิ้นการ reboot พลังงานกลับไปที่หอคอย โอเคได้เลย ได้ดีวะพี่ชาย <laughs> เชี่ยอะไรวะ What the fuck เอากูเดิน What the fuck is that ตรวจสอบช่องวิทยุโอเคได้เลยครับมันเป็น quest บอกนะ เอ้ยโอ้โหใจเย็น ฮึบกำลังตรวจสอบช่องโอเคอันนี้เราก็ต้องรอมันเหมือนเดิม จะสักเท่าไหร่วะ กูถามจริงพี่ชาย รอไปครับไม่รู้จะมีอะไรแบบตุ้งแช่เราไหมแต่เมื่อกี้มีตุ้งแช่ไปแล้วนะแต่ว่าโทษทีว่ะพอดีแบบ กู restart อยู่อะเลยไม่ได้ไม่มองนะ ต้องเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดปกติ ก่อนที่กะคุณจะสิ้นสุด ฟีดวิทยุต้องอัปเดต คือกูต้องอัปเดตวิทยุแล้ว ขั้นแรกมุ่งหน้าไปที่ชั้นล่างแล้วเข้าไปที่เครื่องมือเคลื่อน เข้าไปที่เครื่องส่งสัญญาณ แม่งอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย ถ้ามึงไม่ทำไม่ให้กูทำตั้งแต่แรกแล้ววะเฮ้ย เอ๊ะ
All you need to do is hold the lever down until the button turns green.
เอ๊ะ
Once it does, you need to get out of there, fast. The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time.
มึงพู ดเยอะจัด ตัวเอ้ยน้องกดเสร็จแล้ว แล้วตัวอักษรก็เล็ก โอเคฮะ ทำได้ดีตอนนี้ออกไปจากที่นั่น เอ๊ะ คืนที่สอง เรื่องเมื่อคืนด้วยการล็อกหน้าต่างโอเค นี่คือกลางคืนเลยเนี่ย ได้เลยเดี๋ยว เอา ล็อกหมดละ อย่างนี้ชิลดี ดีตรวจสอบช่องวิทยุมึงให้กูตรวจสอบอย่างเงี้ยมึงวนอย่างนี้ไปเรื่อยใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ มีคนมาหา มีคนมาหา แม่งเอ้ย เห็นแค่หน่อยๆแล้วเมื่อกี้ เพื่อนร่วมห้องของเราแบบว่าหันไปทางอื่นพอดีแล้วไม่ทันเห็นนะ ข้อความถูกเก็บรวบรวม
Do you lock the doors at the Ranger Tower?
คุณล็อก ประตูที่หอคอยเรนเจอร์ไหม จะรู้เหรอ นั่นแปลกมากน่าเอ๊ะเสียงอะไรอะกำจัดหนู what แล้วหนูบานเลยกำจัดไงเอามือคลิกมันเหรอ What the fuck man ไอพวกหนูไล่ ไปหมดแล้ว ตรวจสอบช่องวิทยุโอเคนั่งได้ไหม ขอนั่งหน่อยดินั่งไม่ได้วะ
Help me. There's someone trying to get into my tent.
มีใครบางคนพยายามที่เข้าไปในเต็นท์ของฉันเฮ้ยมีคนขอความช่วยเหลือครับ แล้วไงเราต้องช่วยไงใครบางคนต้องขอความช่วยเหลืออ่ะฮะ ฉันติดตามตำแหน่งของช่องติดตามมัน เอ๊ะมันแปลอะไรวะเนี่ยเอ้ยตรงนู้นเลยเราต้องไปหา คุณเดินนู่นเลยเหรอใช่เหรอ โห เอาไกลนะ ไอ้เหี้ยตกมาไม่เป็นไรด้วย ไฟฉายมึงก็สว่างเกิน โอเคไปที่แคมป์ เดินยาวเลย มีอะไรมาไหมผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องมีนะต้องมีสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะมีละ แต่ว่าเรามีกันสองคนเนี่ย มีไหมต้องแช่ มึงต้องแช่กูแล้ว ปุ้ม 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 ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ พังเอ๊ะ
This is a trap. Run.
เฮ้ยเชี่ย เอ๊ะ กลับไปที่ Ranger Tower ตอนแรกผมกลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ว ดูท่ามันไล่ตามเนี่ย <laughs> ถ้ามันดูมีความสุขนะ ทำไมมึงวิ่งอย่างนี้เนี่ย แม่งเหมือนเต้นเพลงไปด้วย อะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวครับ เสียงและเสียงเพลงไม่โคตรดังเลย ตามไหม เอาเดี๋ยวนะกูอยู่ไหนเนี่ย มันหายไปแล้วกูเดินตกอีกแล้วเนี่ย มันหายไปแล้วครับ มันพยายามใช้เสียงเพลงแบบ หลอกหลอนเราฮะ เพลงมึงดังไปพี่ กลับมาแล้วครับ โอ้ตอนแรกก็ตกใจอยู่นะแม่งโผล่ปุ๊บนี่กูดุ้งเลยอ่ะโอเคส่งอะไรวะคือที่3แล้ว เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย เราต้องออกจากสถานที่แห่งนี้ เริ่มบรรจุกล่องโอ้ยได้เวลาเพ่นแล้วเหรอโอเคได้เวลา <laughs> ที่กูต้องไปอย่างที่นี่แล้ว อยู่ไม่ได้วะที่เนี้ย ที่นี่อยู่ยากเกิน อยู่ไม่ได้แล้ว ขออนุญาต ไปจากที่นี่ละ แล้วมึงมีของอะไรวะ กูเห็นตอนแรกห้องก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วมึงเก็บของอะไรเริ่มบรรจุกล่องบรรจุไปแล้วไง อ๋อลองหน้าต่างครับใช่ปะเนี่ย โอ้ เอาไม้มาตอกเลยวะ มา ตอกให้หมด เดี๋ยว Roblox เนาะ มึงจะให้กูซื้อให้ได้เลยใช่ไหม อย่าพี่ปิดหมดแล้วน้อง แล้วไงต่อครับ ตรวจสอบวิทยุ ข้อความเร่งด่วนหนึ่ง มีใครเร่งด่วนครับ
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower.
มีใครเร่งด่วน ก่อน
You have 30 seconds to either leave or hide.
สิ่งมี ชีวิตบางชนิดกำลังมุ่งหน้ามาที่เราเหรอ คุณมีเวลา27จะออกหรืออยู่ออกดิ ปะ ไม่แล้วอุ๊ยรถอยู่ข้างล่างครับ โดดลงเลย แล้วขึ้นไงอะ ไม่แล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย หมดเวลาแล้ว รอดชีวิตในตอนจบ บทที่หนึ่ง มี คือเรารอดเหรอ คือกูรอดเหรอเมื่อกี้